พระจันทร์
ขึ้นไปปีนเรื่องพญาหนาว
มาตั้งแต่เช้า
จนว่า
จน <laughs> จนมืดจนพระจันทร์ขึ้น
จนว่ามืด
เออคุณน่ะพระจันทร์ทรงกฎไหมพระจันทร์ทรงกฎไหม เนี่ยเมืองพระจันทร์ทรงกฎพระจันทร์ทรงกฎ พระจันทร์ทรงกฎพี่น้อง
ซื้อบูทแบบไปหน่อยสิ
รอรถเมล์ รถเมล์จะมาหนึ่งทุ่มสิบแปดนาที
ตกปลา
มาแต่เช้า
จังใดจังกันเกิดผู้นี้มันอุ่น
จนมืดตึ๊ดตะลึดตึ๊ดตือ
ใส่อุ่นเนาะ ข้างในก็อุ่นอีกได้กางเกงตัวนี้อีกต่างหากเนี่ย
ย้อนเพิ่นปลายขาสิบ่ขึ้นเนื้อมันเก่งทั้งขา
มันเก่ง
เสีย
อุ่นความนิดหน่อย
โอ้ยน้ำมันมื้อนี้คือถูกแท้ สิบเก้าไหม
เอามองนี้มันร้านยังนี่หน่อย
จัก
สิบเก้า นี่นี่น้ำมันถูก
เขาเฮ็ดเก้าอี้
บ่
จ้ะ
อ่า
เก้าอี้ อันเขาเอาอันไอ้
แย่
อันนี้ไหม
สตูสตูเลน
ไอ้เนี่ย
ฟาบริกโรงงานเฮ็ดเก้าอี้ โอ้กะซัมพ่อแม่นเขามีเก้าอี้ใหญ่เป็นสัญลักษณ์เพราะมันมีโรงงานเฮ็ดเก้าอี้
เก้าอี้ตัว
ฟาบริกอูเซน
เก้าอี้นั่งอันเดียวนะ
เก้าอี้อันเดียวตัวละ
มันเป็น
สี่พัน
จ้ะเฮ็ดมือ
อ่า
มือเขาเอาคล้ายๆกับบ้านเขา
ติดแต่
เอาเนี่ย
โอ้ กลับมาหอดในเมือง สามทุ่ม สามทุ่ม ไปรอรถเมล์สามทุ่มสิบนาที ไปรอรถเมล์กลับบ้านเรา สามทุ่มสิบนาที มาถึงในเมืองแล้ว มารอรถเมล์ มารอรถเมล์ คนก็หลายเติบไปนะ มารอรถเมล์กลับบ้านเรา อีกเจ็ดนาที อีกเจ็ดนาที อีกเจ็ดนาทีรถมา บรรยากาศ กลางคืน ค่ำคืนนี้ ค่ำคืนนี้เหน็บหนาวเหลือเกิน ผู้คนก็เดินวุ่นวาย แก๊บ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  หงนอน อีกสามนาที รอรถเมล์อีกสามนาทีรถเมล์จะมาแล้ว รถมาแล้ว รถมาแล้วรถมาแล้วไปกันเด้อพี่น้อง กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว